สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ตอนเที่ยงเนาะใกล้สิบ่ายเนี่ยจังน้อยแหละ คุณตาวิถีไทยกับพามาอัปเดต ต้นพญาเสือโคร่ง หรือว่า ต้นเทพนิมิตร หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าตระกูลสาวน้อยประแป้งท่านผู้ชมไหม ตอนนั้นต้นเพียงนี้เนาะเป็นเพียงนี้ แต่บัดนี้สูงเจิ้งเคิงบัดนี้ลิบหัวท่านผู้ชมเอ้ยพวกนู้ผู้ป้าฮิโท ความด่างเด้ ความด่างก็ยังคงสวยงามคือเก้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งโน่นนี่ความด่างของเรานี่ มีนกมาอยู่ทางนี้เนาะขี่ใส่ นี่ ความด่างของเรายังเหมือนเดิมนี่ยังอ้อมเบิ่งทางด้านนี้ และที่มี แปลกขึ้นมาก็คือมีต้นลูกไหนท่านผู้ชมเอ้ยนี่ มีหน่อของเพิ่นเห็นบ่นี่หน่อออกมานี่ตัวนี้ก็กำลังสิขึ้นนี่ตัวนี้กำลังสิขึ้น ตัวนี้ลูกเพิ่นว่าง่ายๆไปนี่ลูกน้อยกำลังสิแทงใบขึ้นคือกันลูกน้อยนี่นะป้าคุณตาวิถีไทยปลูกจนได้ลูกน้อยเพิ่นบอกเพิ่นว่า นี่เงาของเขาอยู่นี่เอ็นมาฮอดนี้นี่ เอ็นขึ้นมาพี่ ได้เอาเหล็ก เหล็กมาปักไว้ยันเพิ่นล้มนะบ่แม่นย่านดอกล้มแล้วนะล้มไปพาดใส่กก ผู้ต้นบอนสีผู้ ละเนระนาดหักละเนวละนาว <laughs> มันหนักสงสัยลม หัก ต้นพญาเสือโคร่งมีหลายคนถามว่าคุณตาวิถีไทย พญาเสือโคร่งนี่น่ะ ขายเบาะเพิ่นว่าขายเท่าใด <laughs> คุณตาวิถีไทยก็ บ่เคยขายจักเทื่อเนาะ ขอมาเขาปลูกขอเพิ่นมาปลูก ขอคุณครูต้อมเพิ่นมาปลูกเนาะอันนี้ นี่เห็นบ่ สวยงามนักแลมันเป็นไม้ด่างนะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเพราะว่าต้นไอ้ สาวน้อยประแป้งพญาเสือโคร่งนี่ เป็นต้นไม้แห่ง การเป็นราชาแห่งต้นไม้ด่างว่าง่ายๆไป พญาเสือโคร่งเห็นบ่เสือลายพาดก่อนโอ้ ลายเสือลาย นี่ โดยเฉพาะใบนี้ท่านผู้ชมเบิ่งนู่นนี่ บ้าพิลึกแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า บางคนก็บอกว่า คุณตาวิถีไทยนี่ไม่ใช่สาวน้อยประแป้งเพิ่นว่านี่คือพญาเสือโคร่งหรือบางคนก็บอกว่านี่คือเทพนิมิตเพิ่นว่าโอ้ที่บ้านมีเยอะแยะเลยคุณตาวิถีไทยเพิ่น <laughs> คุณตาวิถีไทยก็มีต้นเดียวนี่แหละนะมีคนถามซื้อเด้โอ้เพิ่นถามมาคุณตาวิถีไทยขอเบอร์หน่อยอยากติดต่อเพิ่นว่าอยู่ไสเพิ่นว่าต้นไม้อันนี้สิไปเบิ่งสิไปซื้อเพิ่นว่าบางเทื่ออยากได้เอาฮดผ้าแดงมาผูกเอาเลขเพิ่นว่า <laughs> บางคนมีได้ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเห็นบ่นี่ ตัวนี้แม่นว่าสีบ่ได้ด่างคักแต่ตัวนี้ให้ด่างคักขนาดตัวนี้นี่ตัวนี้ ลูกของเรานี่ก็ยังตัวน้อยๆอยู่เนาะนี่ลูกของเรายังตัวน้อยๆเห็นบ่นี่ ยังตัวเล็กๆตัวนี้ก็สิแทงนอขึ้นมาอีกเนาะ ที่โทคุณตานี่มีตัวนี้แซงขึ้นมาเนาะนี่ มีตัวนี้เป็นนอที่ขึ้นกลางลำตัวนี่สิคือกันแหละนี่เป็นตาขึ้นนี่ท่านผู้ชมนี่ มีต้นขึ้นกลางลำตัวปกติแล้วนี่เขาบอกว่าเวลาที่ ปักชำกสิตัดเอาช่วงนี้เนาะไปปักได้เลย เพราะ มันเป็นตระกูลเดียวกันกับพวกเศรษฐีวินสันนี่ เป็นต้นไม้ที่มีสปีชีส์เดียวกัน ว่าง่ายๆไป พุ่นก็มีสองต้น แต่บ่แน่ใจว่าเป็นสาวน้อยประแป้งหรือเป็นพญาเสือโคร่งน้ำเดียวนี่ สองต้นนี่เนาะสองต้นนี้ อาจสิเป็นสาวน้อยประแป้ง หรืออาจจะเป็นเทพนิมิต หรืออาจจะเป็นพญาเสือโคร่ง ตาวิถีไทย อย่าส่ายกล้องเร็วหลายเพิ่นว่ามันตาลาย <laughs> ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นพญาเสือโคร่ง ปลูกไว้อยู่ที่ไหน กะคักอยู่นั่นเพิ่นว่าเป็นมงคลอยู่ที่นั่นสวยงามนักแล นี่ เห็นบอกใบนี่ เป็นคลื่น มีด่างทุกอันได้ท่านผู้ชม มีด่างทุกตัวอันนี้ก็จะมีนกมาอยู่เทิงๆนี่เนาะเพิ่นมางอยแล้วก็ขี้ใส่ว่าง่ายๆไป ปาทิโท ปานหั่งไก่เนาะอยู่เทิงๆนี่ <laughs> นี่มาเบิ่งด้านนี้ มาเบิ่งด้านนี้เป็นต้นน้อยขึ้นต้นน้อยนี่ก็มีความด่างได้ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ เห็นบ่มีความด่างสวยงามนักแล แต่มีบางคนบอกว่ามัน ยางของเขานี่สิมีฤทธิ์ เฮ็ดให้ระคายเคืองเนาะอย่าให้ยางเขาถึกสัมผัสโตเฮาเนาะมันสิคันสิหยังโดยเฉพาะเข้าตานี่อาจสิตาบอดได้เพิ่นว่าอันตรายอันตรายพวกตระกูลสาวน้อยประแป้งนี่ต้องอย่าให้เด็กน้อยมาเล่นว่าง่ายๆไป ผู้จัดการโรงแรมเอาไปปลูกไว้อยู่ในบริเวณทางเข้าป้ายทางเข้าโรงแรมก็เหมาะนักนะเหมาะนักแลเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ลายด่างสวยงามคนยืนคนเบิ่งนี่มาถ่ายรูป ผู้จัดการโรงแรมของผู้จัดการนี่ทำไมมันสวยงามจังเลยมีต้นอะไรนี่ฮะพญาเสือโคร่งหรือเทพนิมิตหรือว่าเป็นได้ทั้งสองอย่างผู้จัดการว่าเป็นได้ทั้งสองอย่างคุณนะสูงขึ้นเจิงเกิ้งท่านผู้ชมสูงขึ้นเจิงเกิ้งลิบหดหัวคุณนะยอมือขึ้นสุดนะสุดกล้องเลยป้าแล้วต้นน้อยมันนี่ผมสิเอามาเห็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยผู้จัดการเพิ่นเบ้าสิเอามาเห็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมมาจัดกิจกรรมประชุมอบรมสัมมนานั่นนี่นี่นั่นนะมอบให้หนึ่งต้นมาเพราะลูกค้าคือผู้มีพระคุณผมว่าถ้าโรงแรมเฮาบ่มีลูกค้ามันก็สิบ่มีรายได้มันมาปฏิโทเว้าถืออีกนะเพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรมาตอบแทนลูกค้าบ้างเวลาที่เขาเช็คเอาท์ออกนี่เขาจ่ายเงินเรา เราก็ต้องมีอะไรตอบแทนเขาบ้าง เสียงนกอยู่ทางเทิงทางหลังคุณตาวิถีไทยผู้เดี๋ยวสิไหว้กล้องให้เบิ่งเนาะผู้ถึงกกมายมชิดผู้ท่านผู้ชมพี่เล็กนะห้องระเบงเซ็งแซ่เรามาช่วยกันร้องเพลงเพื่อประกอบแสงสีเสียงให้คุณตาวิถีไทยเถอะเพื่อนว่ามื้อนี้คุณตาวิถีไทยเอาต้นพญาเสือโคร่งว่าทิโทหรือเทพนิมิตหรือสาวน้อยประแป้งนี่แหละมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งคือ return ว่าง่ายๆไป <laughs> คุณตาวิถีไทยคนจักคำฮอด return บอกเพิ่นมา return ก็คือกลับมาดูใหม่นะเรื่องเก่านี่แหละมาเล่าใหม่เอาไปมอบให้ลูกค้าบัดนี้ในห้างทองก็อันเดียวกันเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยต้นเทพนิมิตพญาเสือโคร่งหรือต้นสาวน้อยประแป้งนี่นะอาจสิเป็นอันใดอันหนึ่งเนาะหรือบ่แม่น <laughs> บ่แม่นทั้งสามอย่าง <laughs> ผมสิเอาไปตั้งไว้ในกระถางมังกรอยู่หน้าห้างทองสวยงามเพิ่นว่าไม้ด่างอันนี้มันเป็นด่างตามธรรมชาติของเขาเห็นบ่นี่บ่ต้องไปตัดแต่งบ่ต้องไปตอนตัดแต่งกิ่งพันธุ์นั่นนี่นี่นั่นมันเป็นเอกลักษณ์ของต้นพญาเสือโคร่งอันนี้ว่าซั่นป้าทิโท สิเอาต้นน้อยๆนี่มาเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้า ลูกค้านี่ต้องคักและต้องดีใจว่าง่ายๆไปนี่โดยเฉพาะที่กำลังออก ช่อดอกช่อใบขึ้นมาใหม่นี่เนาะแทงขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยได้ สูงขึ้นไปเรื่อยเขาบอกว่า ต้นไม้มงคล เป็นมงคลที่ชื่อว่าพญาเสือโคร่ง เทพนิมิตร หรือสาวน้อยประแป้งทั้ง3ชื่อนี่เป็นชื่อต้นไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะ อันใดก็ได้3อันนี่ออกใดก็ได้นะตัวใดก็ได้ เป็นต้นไม้มงคลนักแล เพิ่นว่า บัดนี้ คุณครูเพิ่นเอาต้นเทพนิมิตอันนี้ยกเข้ามาในห้องเรียนนะ นักเรียน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงศิลปะ ศึกษา ครูจะให้พวกเธอวาดและก็ระบายสีต้นเทพนิมิตสันปาทิโท หรือพญาเสือโคร่ง หรือสาวน้อยประแป้งครูยกเอาต้นน้อยๆเข้ามานะเอาต้นนี้เข้ามานี่ บ่ได้เอาต้นใหญ่ต้นแม่ก็อยู่หั่นแหละนะ เอาต้นน้อยเข้ามา ต้นน้อยเข้ามาให้นักเรียนได้วาดระบายสี นักเรียนมาสั่นระบายสีให้สวยๆนะ ครับว่า สวยมากครับครูครับมาบัดนี้วิถีไทยถามคุณครูบอกว่าครูครับ ถ้าผมจะเอาต้นพระยาเสือโคร่งหรือเทพนิมิตอันนี้ มาเป็นต้นไม้เศรษฐกิจเพาะพันธุ์ขายเห็นว่า มันจะได้ขายไหมครับคุณครูครับ คุณครูเลยตอบว่า ได้วิถีไทย เพราะว่าอย่างเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ คนเขากำลังฮิตต้นไม้ คนหลายครอบครัวหนีขึ้นมาจากกรุงเทพมหานคร หนีภัยโควิดนะ บางโรงงานปิด หรือ เลิกจ้างพนักงานคือถอน ลดพนักงานออกนี่ กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง กลับมาเปิดร้านขายต้นไม้เปิดร้านขายกับข้าวตามสั่งเปิดร้านขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไปเนาะ มีหลายๆอย่าง ที่คนกลับขึ้นมาและอันดับ ในนั้นก็คือคนขายต้นไม้วิถีไทยว่าซั่น แต่ให้เธอเอาหลายๆอย่างมาเนาะ อย่างเช่นนี่ ต้นเฟิร์นข้าหลวงหรือจะเอาต้นอันนี้ก็ได้นี่ต้นก้ามปูนี่นะแสงเงินแสงทอง หรือต้นบัวสวรรค์ต้นบัวสวรรค์ หรือจะเอาต้นบอนสีที่กำลังฮิตกันอยู่ นี่ หรือว่าจะเอาต้นนี่ ว่าน เสน่ห์จันทร์นี่มีเสน่ห์จันทร์โกเมนเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ขาวนะ หรือกวักพระพรหมหรือจะเอาต้นนี่โชคเก้าชั้นที่กำลัง แทงช่อดอกออกนี้นะ หรือจะเอาต้นแก้วสารพัดนึกก็ได้เห็นไหมเนี่ย ต้นกำลังแผ่กิ่งก้านสาขาโอ้ วิถีไทยบอกว่าครับ ผมจะพยายาม มาในระดับมหาลัย อาจารย์บอกว่า ในห้องนี่คือเฮียนภาคเสาร์อาทิตย์เนาะภาคพิเศษ อาจารย์บอกว่า สัปดาห์หน้าให้พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพญาเสือโคร่งอันนี้มานะ หรือต้นเทพนิมิต หรือว่าไปหามาให้มันกระจ่างแจ้งว่าไอ้ต้นที่ ครูส่งภาพเข้าไปนี่ ที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวนี่ มันคืออะไรกันแน่โดยแท้จริงนะ เป็นพญาเสือโคร่งหรือเปล่าต้นเทพนิมิตหรือไม่ หรือแท้จริงแล้วเขาเป็นสาวน้อยประแป้งธรรมดานะไปหาข้อมูลมา สัปดาห์หน้าเราจะค่อยมาตกผลึกมาดูว่าตัวไหนที่เขาอ้างอิงว่าแท้จริงแล้วคือแท้จริงแล้วคือแท้จริงแล้วคือนะเอามาเขียนเป็นหนังสือไว้ตำรับตำราไว้ ใครที่สนใจอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นพญาเสือโคร่ง เทพนิมิตหรือสาวน้อยประแป้งนี่ก็แค่เข้าไปดูใน หนังสือในห้องสมุด ก็จบถ้วนขบวนความและก็มีอ้างอิงพร้อมว่าใคร พูดถึงต้นพญาเสือโคร่งว่าอย่างไร ที่เขาอ้างอิง เป็นหยัง จังฮ้องเสือโคร่ง เป็นหยังจังฮ้องเทพนิมิต เป็นหยังจังฮ้องสาวน้อยประแป้ง <coughs> เอามาอ้างอิงมา เอายาวพืดๆโลด <coughs> วิธีการเพาะเลี้ยงวิธีการปลูกวิธีการขยายพันธุ์วิธีการปักชำเพื่อการพาณิชย์หรือปลูกไว้เพื่อความสวยงามเป็นไม้ฟอกอากาศไหมอย่างนี้เป็นต้นหามา บาทนี้พอเฮ็ดเป็นเล่มไว้เรียบร้อยแล้ว อาจารย์เพิ่นบอกว่าโอ้ ยุคนี้มันเป็นยุคโควิด -19 เดี๋ยว จะให้พวกเธอ ลงข้อมูลลงไปนะคีย์ข้อมูลลงไปในYouTube อยู่ใน Instagram อยู่ใน Facebook อยู่ในเพจ อยู่ในเว็บไซต์นะอยู่ในเว็บไซต์ว่า ตั้งแอดมินเพจขึ้นมา เกี่ยวกับต้นไม้เสือพญาเสือโคร่งนี้ลงไปนะใครที่อยากได้ข้อมูลบ่จำเป็นต้องไปอ่านอยู่ในห้องสมุดอีกนะมันสิสุ่มเสี่ยงต่อการอาจสิติดโควิดนะ แม่นอยู่ดอกอาจจะมีมาตรการป้องกัน ผ่านจุดคัดกรองล้างมือด้วยเจลสวมหน้ากากอนามัยหรือ Social Distancing ก็ตาม แต่เฮาก็บ่แน่ใจว่า คนที่มาอ่านหนังสือหยิบจับหนังสือนะ ก่อนหน้าเรานั่นน่ะ อาจจะไอจามรดใส่ หนังสือที่เฮาสิหยิบ จับมาอ่านโดยที่เขาก็บ่ฮู้ตัวว่ามีเชื้อโควิดนะปฏิโท ให้พวกเธอเป็นแอดมินเพจและก็เอาข้อมูลลงไปนะเอาข้อมูลลงไป ใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็ ถามเบิ่งใน inbox นะอยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องข้อความนั่นน่ะ เทพนิมิตใช่หรือเปล่าพญาเสือโคร่งใช่ไหม สาวน้อยประแป้งธรรมดา หรือเปล่านะ <laughs> บางคนสงสัยหรือบางคนเข้ามาบอกมาแจ้งมากล่าว นี่คือพญาเสือโคร่งนี่คือเทพนิมิต นี่คือสาวน้อยประแป้งธรรมดานี่มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ คุณตาวิถีไทยก็บ่ได้รับรองได้ ว่านี่คือพญาเสือโคร่งนี่คือเทพนิมิต หรือนี่คือสาวน้อยประแป้งเพราะคุณตาก็บ่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของต้นไม้เนาะ ที่คุณตาเอามาพูดได้ก็คือว่าไปดูในอินเทอร์เน็ตอยู่ในเว็บไซต์อยู่ใน YouTube ที่มีคนมาลงไว้แค่คุณตาพิมพ์เข้าไปว่าพญาเสือโคร่ง เทพนิมิตและก็สาวน้อยประแป้งมันก็สิปรากฏปึ้งขึ้นมา ลักษณะคล้ายๆแบบนี้แบบนี้นี่มีด่างไปนี่ มีความด่างแบบนี้เลยแหละเป็นลายทหารแบบนี้เลยนี่ ลายด่างจุดเป็นนี่เลยละนี่ด่างแบบนี้เลยล่ะ นี่พญาเสือโคร่งเทพนิมิตกระด่างแบบนี้ นะ หรือสาวน้อยประแป้งกระด้างแบบนี้เฉกเช่นเดียวกัน ก็เลยเอาละหรือมันอาจจะเป็นทั้งสามอย่างก็เป็นไปได้เนาะ โอ้ได้การ ในห้างทอง เรียบร้อยแล้วเพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยนิสิตนักศึกษาอาจารย์เอาไปวิเคราะห์วิจัยเนาะ บาดนี้มาอาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย พญาเสือโคร่ง หรือเทพนิมิต ต้นนี้นี่ต้นสูงเจิงเกิ้งอยู่นี่ บ่จำเป็นต้องเอามาเฮ็ดวัตถุมงคลเข้าพิธี7 วัน 7 คืน บริกรรมคาถาตามที่ได้ร่ำเรียนมากับครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่า ต้นเทพนิมิตต้นนี้ปลูกไว้ที่ไหน ก็จะเป็นมงคลที่นั่น ปลูกไว้ที่ไหนก็มีเมตตามหานิยมเป็นต้นไม้แห่งการปกปักรักษาคุ้มครองป้องภัยพยันตรายทั้งสิ้น จากสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายที่สิมาล่อลวงให้ทำบาปและกระตกนรก นี่ คือต้นไม้แห่งการปกป้องคุ้มครองเพิ่นว่า แต่คุณตาต้องเว้าแบบนี้เด้อ <coughs> นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของคนที่รักต้นไม้มงคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเด้อคุณตาวิถีไทยต้องเว้าแบบนี้ว่าซั่น <laughs> ครับ ผมก็สิเว้าแบบที่อาจารย์เว้านี่ล่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มื้อนี้ นายห้างทองกับผู้จัดการ เพิ่นก็ไปกินข้าวคือเก่าแหละเนาะร้านอาหารคุณยายอาหารตามสั่ง คุณยาย วันนี้คุณตาวิถีไทยเพิ่นรีเทิร์น ต้นพญาเสือโคร่งหรือเทพนิมิตได้หรือสาวน้อยประแป้งได้คุณยายเอ้ย นี่ใบไม้ของเขานี่ ใบใหม่ซอดขึ้นมาแล้วก็มีแทงตัวนี้พร้อมนี่แทงขึ้นมาพร้อม รีเทิร์น งามกว่าเก่าสูงโจโก้ว่าซั่น ลิบฮอดหัว <laughs> คุณยายมีหรือเปล่า คุณยายบอกว่าบ่ต้องห่วง นะ พวกเธอทานอะไรมาหรือยังยังครับ กับข้าวคือเก่าเด้อยายเด้อเดี๋ยวสิเข้าไปรออยู่โต๊ะม้าหินด้านใน บาดนี้พอคุณยายยกกับข้าวมา กับข้าวเหมือนเดิมของในห้างทองกับเพรารวมไข่ดาว ส่วนกับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดการก็คือข้าวผัดไข่ดาวแซ่บๆนะกินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มเรียบร้อยละ ยายเราก็ยกเอาต้นพญาเสือโคร่งอันนี้เข้ามา หรือต้นเทพนิมิตอันนี้เข้ามา พวกเธอดูสิ ว่ามันเป็นต้นอันเดียวกันหรือเปล่าที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวว่าสั้นนี่ ต้นสำนี้แหละคุณยายเรายกเข้ามานะกำลังแทงหน่อขึ้นมากำลังสิกัดแบบเป็นใบด่างว่าง่ายๆไป เป็นใบด่างอันนี้ก็แทงหน่อขึ้นมาน้อยๆนี่นะ ขึ้นมาเรื่อยๆแหละขึ้นมาเรื่อยๆ ขนาดอยู่เทิงกลางลำต้นก็ยังมีเหมือนกัน พวกเธอดูซิมันเป็นใบด่างอันเดียวกันหรือเปล่าเหมือนกัน อันนี้สิเป็นใบเล็กๆสองหนุ่มนะพากันเบิ่งพินิจพิจารณา มันงามกว่าของคุณตาวิถีไทยเอามาอีกคุณยายเอ้ยเพิ่นว่า รายการปานเสือโคร่งเพิ่นว่า <laughs> ลายก้านสวยงามปานเสือโคร่งปานพญาเสือโคร่งนะ <coughs> คนละ20ต้นพอไหมยายว่าโอ้พอพอพอครับพอพอ พอพอ ลูกค้าโทรมาบอกว่าผู้จัดการ พรุ่งนี้ผมจะไปพักที่โรงแรมของผู้จัดการ ไม่ทราบว่ามีพญาเสือโคร่ง หรือเปล่าผมอยากได้เทพนิมิตหรือเปล่าผมอยากได้เพิ่นว่าเอาแบบนี้เด้อส่งรูปภาพเข้ามาให้ผู้จัดการเบิ่งพร้อมได้ ส่งเข้ามาทางไลน์นี่เด้อแบบนี้นี่ลายกันก้านแบบนี้นี่เป็นลายด่างแบบนี้เพิ่นว่ามันสิเป็นต้นหยังก็ตามขอแต่เป็นลายแบบนี้ มีหรือเปล่า ผมก็เลยตอบว่ามีสันมีไว้ก่อนนะทั้งที่ยังบ่ทันได้ไปหา มาพบบ้านคุณยายนี่แหละขอบคุณครับ นายห้างทองก็เช็คเช่นเดียวกัน ได้รับโทรศัพท์ ไอ้ห้าง พรุ่งนี้ผมจะไปซื้อทองที่ห้างของท่าน ผมอยากได้ต้นเทพนิมิตว่าซั่นปะที่โท โทรประสานมาก่อนเลยเพราะว่าในห้างนี่เพิ่นบอกว่าทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ สามารถที่จะสั่งออเดอร์ของชำร่วยไว้ก่อนได้นะ ออเดอร์ของชำร่วยไว้ก่อนบ่ว่าสิเป็น พญานั่นพญานี่พญาเสวต ชายชนนางไหมพระนครหรือเทพนิมิตหรือพญาเสือโคร่งนี่ ออเดอร์ไว้เวลามาซื้อก็สิได้มอบให้เลยนะมอบให้เลย เป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับลูกค้าผู้มีพระคุณทุกคนมาสันปากที่โท ตัวนี้คือด่างพิลึกแท้คุณว่า เอาขอบคุณคุณยายมากๆเป็นว่า สำหรับมื้อนี้ ท่านผู้ชมก็เช็คเช่นเดียวกันเนาะที่ติดตามคุณตาวิถีไทย ให้อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย เนาะท่านผู้ชมเนาะให้พบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คือ รีเทิร์น พญาเสือโคร่งเทพนิมิตรหรือสาวน้อยประแป้งครับ ท่านผู้ชม